อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับไลลา Green Flash นะครับเราจะมาเล่นไลลา Green Flash ให้ดูนะครับว่าเวลาไลลา Green Flash เนี่ยลงไปอยู่ในเกมแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราหมุนโชว์ตัวให้ดูก่อนครับหนึ่งรอบนะครับนี่ครับไลลา Green Flash ปะ บวกกัน เราเข้าไปดูที่เกียร์ก่อนนะครับเกียร์ไลลา Green Flash นะครับเราจะเล่นเข็มทอนะครับแล้วก็รองเท้าว่องไวนะครับดาบมารนะครับวิญญาณสีโลหิตนะครับมัจจุราชบ้าคลั่งแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังทำไมออกเกียร์แบบนี้นะครับเกียร์เนี้ยจะทำให้ไลลาเนี่ย speed การโจมตีนะครับ max อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าลองเล่นเกียร์นี้แล้วลองออกของดูแล้วนะ ออกของจนเต็มเนี่ย max ไลลานะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้านะครับ หายไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ยิงโคตรไวอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่า เราจะได้ออกของถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับแล้วเราจะได้เล่นแรงหรือเปล่านะครับเพราะว่าในแรงเนี่ย หนึ่งคือมันไม่ค่อยมีคนเล่นตัวแทงครับก็จะแย่งกันเล่นตัวยิงซะมากกว่านะครับหาตัวแทงไม่ได้ประมาณนั้นน่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เล่นน่ะ รออีกคนนึงกดเริ่มเกมนะครับ น่าจะจับคู่ใหม่แล้วล่ะ ถ้าสภาพนี้นะ <laughs> ถ้าสภาพนี้นะ กดจับคู่ครับเมื่อกี้เขาอยู่ฝั่งเราครับย้ายอยู่ฝั่งนู้นแล้ว <laughs> มา เลือกที่ไลลาเลยครับเพราะว่าถ้าเลือกช้าเนี่ยมาแล้วเห็นป่ะมอสครับมาครับตัวยิง อย่างที่เราบอกครับโหมดแรงเนี่ยเขาแย่งกันเล่นตัวยิงครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะ เห็นป่ะไลลาแชงครับ ไม่ <laughs> ไม่ เออเล่นมา ไม่แชงเล่นมาเอออยากเล่นเล่นมาจบจบไป <laughs> เออ เป็นห้าตัวยิงไป <laughs> เนี่ยแหละครับสังคมสมัยนี้นะครับ <laughs> เห็นป่ะโอเคไลลาครับคือมันไม่มีใครอยากเล่นตัวแทงครับ เราก็ไม่ใส่ใจอยู่แล้วครับเขาก็ยังไม่อยากจะเล่นกันเลยแล้วจะมาบังคับให้คนอื่นเล่นนะครับ จัดไปให้ยับครับสำหรับเกมนี้ครับ <laughs> เนี่ยครับเป็นระบบที่ลงระบบแรงแล้วไม่เป็นทีมนะครับเราก็จะเจอแบบเนี้ยเจอกรณีแบบนี้อันนี้คือเอาให้ดูเลยว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ก็ ปกติถ้าถ้าถ้าพี่ไม่อัดคลิปนะถ้าไม่ไม่ไม่อัดคลิปเจาะจงว่าจะอัดคลิปตัวนี้นะคือพี่ก็จะไปเล่นไทเกียวหรือจะไปเล่นตัวอื่นนะครับถ้าใครเคยดูที่พี่เล่นน่ะ พี่ก็จะเปลี่ยนตัวเล่นนะครับเพราะว่า คือ คือก็มันก็ต้องเปลี่ยนน่ะมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับมอสครับ เอ เอฟ เค
Keep it up until you're as
ออกมีดฟาร์มไว้อันนึงก็ได้ครับจะได้ยิงแรงขึ้นมานิดนึงครับ นี่เขาบอกนูบไลลาครับ <laughs>
We can do it.
นี่ครับคนที่มึงให้เล่นตัวยิงครับ ยัง เอ เอฟ เค อยู่บ้านเลยครับ <laughs>
I will drive away the darkness.
ยิงเลยครับ โอ้มีคากุระปาล่มมาครับ ยิงครับนิดเดียว
I will drive away the
คากุระนะครับ โอ้เจอคากุระนี่เบื่อเลยครับ ปาล่มมาหยอดรัวๆครับ เฟย่าเลเวลสามแล้วนะครับ หลบข้างป่าก่อนครับกลัวตายครับ skill เข้าไป เดินถอยหลังออกมาก่อนนะครับ เฟย่าครับ เฟย่ากระโดดเข้าไปเฟย่าฝั่งตรงข้ามกระโดดหนีครับมีคากุระเข้ามาครับยิงเข้าไปดิ พิ้วเหลือเกินคากุระนี่จับตัวยากครับ
I will drive away the darkness.
ออกรองเท้าก่อนดีกว่าครับอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ ติดรองเท้าธรรมดาไว้อันหนึงก็ยังดีครับ เอาไว้หลบนะครับ เอาไว้วิ่งหนีแหละอย่าเรียกว่าเอาไว้หลบเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเฟย่าเขาอยู่ไหนด้วยครับเรามีสั่นไหวครับมีคากุระมาแล้วครับเฟย่ามาด้วยครับ อันติอัดเข้าไปเลยครับเฟย่าตีอยู่ครับได้แน่นอนครับคิวนี้ครับมาแล้วครับหนึ่งคิวครับ first blood แรกเป็นของนูบนะครับ เฟย่าโดดไปไหนวะ <laughs> โดดไปแอบอยู่ข้างป่านะครับ อ้าวแบต
The darkness.
ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ จริงๆเนี่ยเราออกเป็นรองเท้าก่อนก็ได้นะครับ เพราะเรายืนเลนอยู่คนเดียวครับ นี่ครับคากุระเข้ามาเปรี้ยวเลยครับ โอ้ยมาครับมาครับ โดดเลยครับอยู่ทำไมครับ อันติถากเข้าไปด้วยครับ เจ็บไหมอะเจ็บไหมอะเฟย่า โอ้ยเฟย่าจะเอาครับ เฟย่าเรามาแล้วครับ เฟย่าเอา มั่นใจในเฟย่าตัวเองครับว่าจะกระโดดโดนเขาครับ <laughs> ลืมไปว่าเฟย่าฝั่งเขาก็กระโดดได้ครับ เฟย่าฆ่าคืนได้มาครับ วิ่งไล่คากุระไม่น่าจะได้ครับคากุระไวอยู่แล้ว ประมาทครับประมาท <laughs> วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ
We can do it.
ออกรองเท้าก่อนก็ได้นะจะได้วิ่งไวนิดนึงครับเมื่อกี้มันเอาตัวไม่รอดเลยอะ เพราะว่าแค่ร้อยกว่าๆครับเราก็รวมของใหม่เอา จะได้ยิงไวขึ้นด้วยครับ
Brilliant as me.
นี่ครับ แค่นี้ก็ยิงไวขึ้นเยอะแล้วนะ ครับ
We can do it.
สิบห้านะครับ <laughs> speed จริงๆไม่ใช่หรอกจะ speed รองเท้ามากกว่าครับรองเท้าเรา มันบวก speed ยี่สิบครับออกนี่มาก็เพิ่มอีกยี่สิบก็ยังดี
Away the darkness.
เดี๋ยวเราได้เข็มทอเราก็จะวิ่งไวแล้วครับหลอยป้อมครับโอ้ไวอยู่แล้วครับมีเฟย่าช่วยตีด้วยครับคากุระครับ โอ้ยต้องตีสวนแล้วล่ะ ยิงครับยิงแล้วโยกครับโยกครับขอเฟย่าตายก็พอครับ อือหือ มาคาริน่ามาอีกครับโดนสามเลยครับตรงนี้
Our turret is under attack. Slain the turtle. Our turret has been destroyed.
Keep it up until you're as brilliant as me.
ป้อมล่างแตกไปแล้วนะครับ
We can do it. An ally has been slain. Enemy double kill. I will drive away the darkness. Enemy triple kill.
เรียบร้อยครับคาริน่านี่กินนิ่มเลยครับ
Time to shine.
คือกับ เอ็ม เอ็ม นี่คาริน่าแม่งไม่ถูกโลกอยู่แล้วครับ
We can do it.
สู้ไม่ได้หรอครับ คือถ้า เอ็ม เอ็ม อ่ะ แรงเนี่ยไปเจอคาริน่า คาริน่าเป็นตัวที่แบบว่าเก็บแรงอยู่แล้วครับ
Our turret has been destroyed.
ยิงป้อมครับ
We can do it.
หลอยป้อมก่อนครับ หลอยหลอยครับ หลอยครับ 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 ไปแล้วครับ บายครับ
Keep it up until you're as Brilliant as me. Our turret has been destroyed.
<laughs> หนีกดไม่ไม่ไป ลาโลกไปแล้วครับ นี่ครับดูคาริน่าเข้ามานี่โคตร เจ็บอ่ะ
Drive away the darkness.
วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ เนี่ยดูดิ
Time to shine.
เจอ พวกนี้เข้าไปไม่รอดอยู่แล้วครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ
Our turret is under attack. Keep it up until you're as brilliant as me. Our turret has
มอสครับยิงป้อมสบายเลยครับ
Our inhibitor turret is under attack. I will drive away the darkness. Time to
อันติเข้าไปครับได้มาอีกหนึ่งคิวครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
เฟย่า เอ เอฟ เค ไปแล้วครับ วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับมีเฟย่าครับ
We can do it. Turtle resurrecting soon.
ก็เล่นตามสไตล์ของเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกัน
I will drive away the darkness.
อันติคีปด้วยโมโห ฝั่งตรงข้ามนี่ออมาอีกแล้วครับ รีเจนมานาไว้ครับ ไม่เป็นไรครับเราเล่นของเราเรื่อยๆครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
ฟาร์มออกดาบมารก่อนนะครับ มีบาร์มอนมาแล้ว
Can do it.
โอ้มีคนฆ่าเต่าครับ เราได้รูนมานะครับ
Time to shine.
นี่ครับ อันติเข้าไปแล้วยิงรัวๆครับยิงยิงยิงเข้าไปครับ คาริน่าเข้ามาครับยิงยิงยิงครับ เฟย่าเข้ามาด้านหลังครับ
Keep it up.
เฟย่าครับกดชะล้างครับ โอ้คากุระมอสครับ นี่แน่ มีอายิงอยู่ครับ
I will drive away the darkness.
เราได้เฟ ย่ามาอีกตัวครับ พันสองแล้วพันสองแล้ว ใกล้ได้ดับมาแล้ว นะครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
มาแล้วครับดาบมาร นี่ยิงโคตรรัวตอนเนี้ย
We can do it. I will drive away the darkness.
ไอเทมชิ้นต่อไปน่าจะเป็นวิญญาณสีโลหิตนะ ครับ
Time to shine. We can do it.
อยากยิงหลอดแล้วเนี่ย กลัวจะไม่รอดครับ
I will drive away the darkness.
โอ้โหมีเฟย่ามาจริงด้วย เฟย่ามาแล้ว ไปเฟย่า เอาดิ เอาดิ
Keep it up until you're as brilliant as me.
ด้านบนบวกกันครับ เฟย่าเราตายไปแล้วครับ
We can do it. To shine.
เฟย่าเขาดันอยู่ข้างล่างครับ เราแอบหลอยป้อมกลางดีไหมเนี่ย รีเกมมาแล้วครับ มอสคราฟครับ โอ้โห ด้านบนมอสคราฟบวกอยู่ครับ อ๋อเฟย่ารีเกมมาครับ เฟย่า เอ เอฟ เค ไปครับ ลูนจะมา แล้ว
I will drive away the darkness.
แต่ว่าตีนก็มาแล้ว ลากมาแอบก่อน ลากมาแอบก่อนครับ เอาลูนก่อนครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
บ่ามอนครับ อัดเข้าไปครับ ไม่รู้ตายหรือเปล่าครับ
We can do it.
ยิงเข้าไปครับ ยิงยิงยิงแรกครับ มอสครับมาครับ มอส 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 อื้อหือ
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เราถือว่าเราเล่นเต็มที่ของเรานะครับ <laughs>
Turtle resurrecting soon.
คือคือคือคนพวกนี้เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเล่นตามอ่าตัวที่เราต้องตัวที่เขาต้องการนะครับ อย่างจะเล่นไลลาหรือจะเล่นอ่าตัวที่เขาอยากบวกแล้วก็จะหาคนเล่นแท้งครับ ใครก็ได้ครับเล่นแท้งให้กูก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเนี่ยก็เลยอยาก อ่ะเอาให้เห็นเลยครับว่าถ้าไม่เล่นแท้งหรือไม่เล่นตามที่เขาต้องการเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับสิ่งที่เราได้เห็นครับ งอแงครับ <laughs> เออเราก็เล่นของเราได้ตามปกติของเรานะ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปครับ
Time
อันติอัดเข้าไป ยิงครับ นี่ครับเฟย่าเฟย่าโดนโดนโดนครับกระหน่ำครับ เรียบร้อยครับ ลูกกระสุนเราแรงอยู่ครับบามอนเข้ามากลางวงเลยครับยิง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 ครับยิงครับบามอนเข้าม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 ่อนม่อนม่อนม่อนเจ็บไหมอะม่อน มีอาฆ่าไปครับ ยิงยิงยิงเข้าไปรัวๆครับ
Keep it up
ด้านบนเนี่ยมีคาริน่าครับบูโน่ฆ่าไปครับ นี่ครับสิ่งที่เราจะทำครับ ต้องเคลียร์ตัวนี้ให้ได้ก่อนครับ อาจจะช่วยเราได้นิดนึงครับ มีบูโน่กับมีอามาแล้วครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
มีคนเข้ามาแทงแทนก่อน ไม่ไหวครับ
Time to shine.
ได้หลอดมาครับ
Do it.
โอ้หลอดวิ่งเลนนี้นะครับ เขาต้องมากันเลนนี้ครับ เราต้องถอยครับ
I will drive away the darkness.
แอบขโมยก่อน คือต้องมีคนมากันเลนนี้แน่นอนครับ นี่ครับคากุระครับคากุระคากุระ
We can do it.
ยิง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 ครับ มีเฟย่าครับเฟย่าจะเอาเราครับโอ้ยถอยก่อนครับเฟย่าครับนี่ครับยิงเข้าไปครับ ยิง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 เข้าไปครับมีหน้าที่ยิงครับยิง เรียบร้อยครับคาริน่าเข้ามาเก็บหมดครับ นี่ครับอยากให้เห็นสกอร์บูโน่ครับหนึ่งห้าครับ
Our base is under attack. Your team destroyed a turret.
Defeat นะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คือพี่ไม่ได้เสียดายดาวนะเว้ยพี่เฉยๆกับเรื่องดาว เพราะว่าตำนานก็ได้ดาบ สามหมื่นสองพัน เหมือนกัน คือก็เลยไม่ได้ค่อยได้เก็บดาวหรอกเนี่ยก็อ่ะลองมาเล่นให้ดูครับว่าเวลาลงแรงมาเนี่ย แล้วถ้าลงมาคนเดียวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเออมันจะเจอสถานการณ์สถานการณ์แบบนี้แล้วคุณก็จะต้องเล่นแท้งเกือบทุกรอบครับเกือบทุกเกมนะครับการที่พี่สร้างกลุ่มมาก็เนี่ยแหละ เอาไว้หาเพื่อนไว้ลงแรงกันนะครับแต่ส่วนตัวพี่แล้วเนี่ยพี่เป็นคนชอบ test อะไรเรื่อยเปื่อยพี่จะไปเล่นอยู่คนเดียวนะครับส่วนมากเลยนะจะชอบนั่งเล่นคนเดียวเพลินๆนะครับถ้าไม่มีน้องๆชวนไปก็จะอยู่แบบ นั่งเล่นลองนู่นลองนี่ลองนั่นนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ